ครับกลับเข้าสู่ช่วง KS Investment Academy ครับหรือว่าช่วงกระดานดำดำจริงๆครับ
ครับผมดำจริงๆคราวนี้นะครับก็อย่างที่เกริ่นไปไว้ช่วงแรกนะครับว่าวันนี้เราจะพูดถึงอัตราส่วนทางการเงินต่างๆของกลุ่มธนาคารพาณิชย์โอ้มันแตกต่างหรือเหมือนกันอย่างไรนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เราเคยสอนวิเคราะห์ในเรื่องของตัวเลขทางการเงินไปเรียบร้อยแล้วคืองบดุลงบกำไรขาดทุน
ครับ ของกลุ่มธนาคารพาณิชย์ ครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดู
ฮะ
แล้วไม่เข้าใจก็หรือต้องกลับไปดูงบดุลกับงบกำไรขาดทุนก่อนนะแล้วค่อยมาดูเทปนี้
ครับผมพอดูเทปนี้
นะครับเพราะว่าเราจะคุย
เลยมันงง
เดี๋ยวจะงงเขาจะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วหยุดยาวเลยไม่ได้ดูกลับไปดูเลยนะครับ
ครับผม
บังคับ
โอเคครับมาดูอัตราส่วนทางการเงินกระดานดำมาเลยครับ เห็นไหมดำจริงๆ
ยังจำได้อยู่อ้าว
โอเค
เราคุยกันเรื่องของอัตราส่วนทางการเงิน
ก่อนจะดูอัตราส่วนทางการเงิน
เฮ้ย อัตราส่วน
อ่าฮะ
การเงิน ธนาคารนะ
ลงเล็บแบงค์ด้วยป่ะ
ไม่ต้อง
<laughs> ไม่ต้องขนาดนั้นนะ
เราเริ่มต้นดูอันแรกก่อนเลยคุณต้น
กลุ่มแบงค์
ก็คือความสามารถ
ทางด้านซ้ายมือ ใช่ป่ะ
ความสามารถในการทำกำไร
เอากำไรเลยเหรอ เมื่อกี้นึกว่าจะพูดสินเชื่อก่อน
คือ มันก็อยู่ในความสามารถในการทำกำไรไง
ต้องดูอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ต้องดูอะไรบ้างเวลาปกติแบงค์เขาจะดูเรื่องความสามารถในการทำกำไรคุณต้น
อ่าฮะ มีโอกาสในการทำกำไรมากน้อยขนาดไหนก็คือตัวสินเชื่อป่ะดูสินเชื่อ
เขาจะดูสินเชื่อ
วันนี้คัดมาเรียบร้อยแล้ว ลูกให้คัดลายมือไปเรียบร้อยแล้ว
สินเชื่อแต่เวลาดูสินเชื่อเขาได้ดูสินเชื่อเติบโต
ชอช้าง อ่าฮะ
นะ
เพิ่มขึ้นมากน้อยขนาดไหน
อันนี้เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า loan growth
อ่าฮะ โลนคือภาษาไทยโลนคือสินเชื่อโทษทีก็คือเติบโต
เลย ส่วนภาษาจีนไม่รู้อ่านว่าไง
เพิ่มขึ้นดีหรือไม่ดี เอาไว้ก่อน
มันทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการเพิ่มขึ้นดีหรือไม่ดีเนี่ยเพิ่มมากเกินไปแบงก์ก็เสี่ยงนะ
ครับ ฮะ อ่าฮะ
ถ้าเพิ่มน้อยเกินไปแสดงว่าแบงก์ไม่มีศักยภาพในการปล่อยสินเชื่อ
เปรียบเทียบกับอะไร
เปรียบเทียบกับอะไรถูกต้องเวลาเขาเปรียบเทียบเขาจะเปรียบเทียบกับ
อ่า
GDP
อ๋อที่บอกว่าโตไอ้ 1.8% อะไรเงี้ย
แต่ GDP โดยธรรมชาติของแบงก์เนี่ย
สอง ฮะ ครับ
สินเชื่อเนี่ยมันจะมีแรงขับเคลื่อนกับเศรษฐกิจถูกไหมฮะเศรษฐกิจโตเนี่ยก็ต้องการสินเชื่อมากขึ้น
อ๋อ ฮะ ฮะ
โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยแบงก์จะปล่อยสินเชื่อประมา
อ่าฮะ
ณนะครับ 1.5 เท่า
อ่า สองเท่าก็มีแล้วแต่เล็กหรือใหญ่
แต่ 2 เท่านี้เวอร์เกินไป
สองเท่าอาจเป็นบริษัทเล็ก
ปัจจุบันเนี่ย 1.5 เท่า
ของ GDP
ของ GDP
อ่าฮะ
ซึ่งถ้าปีนี้บอก 2% Loan growth ก็จะอยู่ประมาณ
ครับ 3%
3%
3% ที่โตขึ้น
ก็ได้ประมาณนี้
อ่าฮะ
นะครับนี่คือ
ถ้ามากกว่านี้ก็อาจจะมีความเสี่ยงน้อยกว่านี้ก็คือปล่อยไม่มีความสามารถในการแข่งขัน
คร่าวๆ ใช่ถูกมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าแบงก์ไหนเขาจะพยายาม
คล้ายๆอย่างนั้น
maintain อะไรเอาไว้ตรงเท่าไหร่
แล้วแต่ฝีมือ
นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเรื่องอันแรกที่เราจะดูก็คือ
ครับผม
สินเชื่อมีการขยายตัวมากน้อยแค่ไหน
ถัดมา
อันนี้สำคัญมาก
อะไรส่วนต่างดอกเบี้ยป่ะส่วนต่างดอกเบี้ย
ส่วนต่างดอกเบี้ยรับ อุ้ยอันนี้อธิบายยากนะเนี่ย
อ่าฮะ
เอาไงดีเนี่ย
ฮะได้ไม่เป็นไรหรอก
ส่วนต่างดอกเบี้ยรับ
ดอกเบี้ย
เอานี้ก่อนส่วนต่างดอกเบี้ยรับมีอยู่2แบบคุณต้น
ครับมีสุทธิกับไม่สุทธิอ่ะ
ไม่ใช่ มันก็จะมีคำว่า
อ่า
spread
อ่า
กับมีคำว่า net interest margin
อ่า
เอาไปอธิบายตรงนู้นไหม
โอเคมาที่นี้ก็ได้ส่วนต่างดอกเบี้ย spread ที่บอกว่าโอเคว่ากินส่วนต่างอะนะครับในเรื่องของตัวเลขในส่วนของ
Net interest margin
อ่า ครับผม
NIM NIM
มันต่างไงมันจะเหมือนกันเนี่ย
ไม่เหมือน
คล้ายๆกัน
มันจะมีอย่างนี้คุณมีต้นมันมี
ขายป่ะขายป่ะ เอา spread ก่อน spread
spread เขามันปกติแบงค์เนี่ย
นี่คุณกินที่ผมแล้ว
จริงเหรอ
ได้เชิญเลย เชิญเลย
มันจะ
ให้เต็มที่
มีเรื่องของไม่คือผมถนัดเรื่องแบงค์ไง
เลยใส่ใหญ่เลย
เรา มันจะมีอัตราดอกเบี้ยรับ
อ่าฮะ
อัตราดอกเบี้ยรับ
เอาดอกเบี้ยรับก่อน
อัตราดอกเบี้ยรับเนี่ยเกิดขึ้นจากรายได้ดอกเบี้ย
อ่าฮะ
ที่อยู่ในงบกำไรขาดทุน
ขาดทุนอ่า
หารด้วยสินเชื่อ
กับสินเชื่อเมื่อกี้เอาตัวเลขมาจากงบการเงินทางด้านซ้ายมือนะด้านซ้ายมือ
พูดง่ายๆก็คือว่าอัตราดอกเบี้ยรับก็คือว่าปล่อยสินเชื่อได้เท่านี้
ครับ อ่า อ่าฮะ
ได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ก็คือดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์สินเชื่อเนี้ยได้ดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์
ครับผม อ่า อ่า
แล้วก็จะมีอัตราดอกเบี้ยจ่าย
อ่าฮะแต่บางคนก็เอาสินเชื่อต้นงวดบอกปลายงวดนี้ก็เป็นแล้วแต่นะแต่ว่าเอาแค่ตรงนี้ก่อน มีปลายงวดต้นงวดอีก
อัตราดอกเบี้ยจ่าย
อ่าฮะ มาลบกันเนี่ย
อัตราดอกเบี้ยจ่ายอัตราดอกเบี้ยก็ค่าใช้จ่ายดอกเบี้ย
ค่าใช้จ่ายดอกเบี้ย หารอะไร
เงินกู้เงินฝาก
เงินฝาก เงินฝากเงินฝาก
ค่าใช้จ่ายดอกเบี้ย
อ่าฮะ
หารด้วยเงินฝาก
ลบกันเท่าไหร่ก็ว่าไป
อันเนี้ยเอามาลบกันเด็กๆเลย
อ่า อันนี้ออกมาห้า
เช่น 7เอาให้7นะ
เจ็ดเลย อ๋อเจ็ดเจ็ดก็เจ็ด
7 แบงค์ 7อ้าวอันนี้มัน 3 spread ก็จะเรียกว่า
สาม สี่โอ้ตรงๆนี่เลย
4%
จับมาศูนย์เลยอ่าฮะ
แต่ว่านักวิเคราะห์ไม่ชอบใช้ spread อันนี้เรียก
อ่า
spread
อ่า spread
นักวิเคราะห์ไม่ชอบใช้เพราะอะไรรู้ไหมคุณต้น
อ่า ทำไมอ่ะ
เพราะมันง่ายไปไม่ใช่
มันง่ายเกินไป คำนวณง่ายเกินไป
เพราะมันเทียบกันคนละฐานอันนี้เทียบกับฐานสินเชื่ออันนี้เทียบกับฐานเงินฝาก
เออ ใช่ใช่ เออ
สมมุติเล่นๆว่า
เออ
ผมได้ไอ้ตรงนี้
ปล่อยสินเชื่อก็น้อย
ปล่อยสินเชื่อน้อย
น้อยน้อยๆตัวนี้ก็
ตัวนี้
น้อยลงมาแต่ว่ามันน้อยไม่มาก
แต่ก็ได้ 7% เท่าเดิมแต่
อ่าฮะ
7% ที่เกิดขึ้นจากสินเชื่อน้อยๆ
อ่าฮะ
ไอ้นี่ 3% เกิดขึ้นจากเงินฝากเยอะๆ
โอ
เพราะฉะนั้น
้
spread มันจะหลอกเราทันทีถูกป่ะ
เออใช่เพราะแต่งตัวเลขก็ได้เงินฝากเยอะ
เพราะ spread 4เท่ากันแต่รายได้ดอกเบี้ยได้นิดเดียวค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยเพียบเลย
อ๋อ บางคนเอา ตัวนี้มันควรจะใกล้เคียงกันแต่ว่าใกล้เคียงหรือเหมือนกันก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย
เหมือนกันยิ่งดีเพราะฉะนั้นถ้าคนละฐานปุ๊บเนี่ยมันเปรียบเทียบแบบ 4% ไม่
อ่า
make sense เพราะบางทีปล่อยสินเชื่อน้อยแต่ก็ได้ 7%
โอ้ แต่ความรู้สึกของเราถ้าเป็นผู้ฝากเงินเป็นผู้ปล่อยสินเราไปกู้แบงก์เนี่ยสังเกตว่าโอ้โหแบงก์ปล่อยกู้เราเจ็ด แต่ดอกเบี้ยเงินฝากมุดหนึ่งหรือสองหรือสามอะไรเงี้ยมันลบกันคล้ายๆอย่างนั้นนะจริงๆแล้วนี่เขามีต้นทุนตรงนี้และมีการจัดการเรื่องอื่นด้วย
ใช่ สมมติว่ามีเงินฝากเยอะกว่าสินเชื่อเงี้ยเสร็จเลย
ครับ อ่า
4% ก็จะได้เงินนิดเดียวก็คือได้ส่วนต่างได้รายได้ดอกเบี้ยรับสุทธินิดเดียวเขาก็เลยหันมาใช้
ใช่ใช่ อ่าฮะ ครับผม อ่า ดู ratio อื่นประกอบได้ไหมเงินฝากต่อสินเชื่อสินเชื่อต่อเงินฝาก
อ๋อเราคุยเรื่อง
จะดู
net interest margin ก่อน
อ๋อโอเค
เพราะอันนี้ ตัวนักวิเคราะห์ไม่ค่อยนิยมเขาก็เลยมาใช้ตัวนี้
คือดูคร่าวๆได้แต่ไม่นิยมนะ
ไม่นิยม
ซึ่งไม่ควรดูด้วยซ้ำไปเพราะฐานไม่เหมือนกันคุณเปรียบเทียบ
แทบจะไม่ค่อยมีใครเห็นแล้วนะครับนักวิเคราะห์ไม่ค่อยมีใครพูดเรื่อง
อ่าฮะ
spread ละเขาจะพูดเรื่องตัว
อ่าฮะ
NIM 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 NIM
Net Interest Margin
Net Interest Margin นะครับโอ้โห
<laughs> สะกดซะหน่อย
โอ้โห
น้ำลงน้ำลายไหล
ฟังฟังกวีชัดๆนะคะ Net Interest Margin
อ่าโอเค
อ้าว Net Interest Margin มันเกิดขึ้นจากอะไร
ครับ
คราวนี้เราทำสูตรใหม่ละเอารายได้ดอกเบี้ย
อ่า ดอกเบี้ยเหมือนกัน
เหมือนกัน
ตัวเดียวกันตัวเดียวกัน ดอกเบี้ยรับ
ลบ
อ่า
ค่าใช้จ่ายเลย
อ่าฮะ
ค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยเลย
อ่าฮะ
แล้วหารด้วย
ตัวเดียวกันปะตัวเดียวกันเนี่ย
ตัวเดียวกัน
อ่า
คราวนี้หารด้วยตัวเดียวกันเลยเห็นไหมจะได้เป็นฐานเดียวกัน
อ่าฮะ อ่าเอาสินเชื่อบวกเงินฝากอะ
หาร ไม่ฮะไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
หารได้สินเชื่อเลย
อ๋อ
หรือว่าจริงๆเขาจะใช้คำว่าสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ ก็ส่วนใหญ่ก็คือสินเชื่อนั่นแหละ
อ่า มีตัวอื่นบ้างนิดหน่อยแต่ไม่ได้เยอะ
นะ นิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราฐานเดียวกันละ
ครับ
รายได้ดอกเบี้ยกับค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยเอามาลบกันปุ๊บเนี่ยมันก็จะบนคุณจะเปรียบเทียบบนฐานเดียวกันว่าสินเชื่อที่คุณปล่อยเนี่ยสร้างส่วนต่างดอกเบี้ยรับเท่าไหร่
อ๋อ อ่าฮะ อ๋อดูเฉพาะสินเชื่ออย่างเดียวไอ้เงินฝากไม่เกี่ยว
กี่เปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยจะชัดถ้าใคร 4 ก็แน่นอนว่าจะเยอะกว่า
ฮะ
3 ชัวร์
อ่าฮะ ชัวร์
เยอะกว่า 3 ชัวร์ๆคือมันแน่ๆไม่ใช่อันเนี้ยมันจะคนละมันไม่สามารถบอกได้ spread เนี่ยบอกไม่ได้
ครับ มันไม่แน่ใจเอาแล้วจะดูได้ไงว่าองค์ประกอบตัวนี้มันจะมีความสัมพันธ์กันยังไง ดูสินเชื่อเงินฝากป่ะ
ใช่
อ่า
คราวนี้ สิ่งที่เขาใช้ net interest margin นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่นะครับ
อ่าฮะ
จะใช้ net interest margin คู่กับอะไร
อ่าฮะอ๋อมีคู่เดียว
เออ
อ๋อต้องไม่ใช่ดูตัวเดียวใช่ไหม เพราะนี่มีแค่ฐานตัวเดียว
เอาแบบลึกซึ้งไหมคุณต้น
มี ฐานตัวเดียวไม่ต้องซึ้งมากนะ
อันนี้ net interest
คนท่านผู้ชมเรามีหลาย มีทั้งคนเก่งและคนไม่เก่ง
เดี๋ยวเรายากไปเปล่าเรายากไปปะเนี่ยไม่เก่งทุกคนเชื่อผม
เอาง่ายๆหมายความว่าคนที่มีรู้กับไม่รู้อ่าฮะ
เขาจะดูเปรียบเทียบกับอัตราส่วนนี้
อ่า
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า loan to deposit
อ่าฮะ L หาร D ป่ะ
เฮ้ยเอาที่
L หาร D อ่า L หาร D
หรือภาษาอังกฤษเขาเรียก L to D ratio
L หาร D
ก็คือเท่ากับสินเชื่อ
เออ หาร
หารด้วยเงินฝาก
เงินฝาก
ถ้าเยอะ
ฮะ
แสดงว่าคุณปล่อยสินเชื่อ เยอะ
เยอะเกิน ไป
LD ratio สูง
ก็เสี่ยง
ถ้าน้อยแสดงว่าคุณปล่อยสินเชื่อน้อยเมื่อเทียบกับเงินฝาก
อ่า
โดยธรรมชาติ
คือ เขาเป็นร้อยเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะ 100%
ถ้า 100% ถ้า100%แสดงว่าสินเชื่อกับเงินฝากเท่ากัน
เท่ากัน
แต่โดยปกติแบงก์จะไม่ปล่อยสินเชื่อ
อ่า หมด
เกินเงินฝาก
หมดเลยเดี๋ยวเผื่อถอนเผื่อถอนทั้งหมด
จะพูดง่ายๆคือจะไป เผื่อถอน
<laughs> สมมุติเล่นๆไงถอนเอาแบบ
คือ
worst case สูงสุดเลยถอนทั้งหมด
ต อนต้มยำกุ้งอ่ะคุณต้นไอ้เนี่ย 140%ก็คือป้ล่อยสินเชื่อเกินเงินฝาก
อ่า โอ ครับ
เวลามีปัญหาเขามาถอนเงินปุ๊บเนี่ยจบเลยนะ
ก็ไม่ไหว
แบงก์ล้มเลยนะเพราะฉะนั้นสภาพไอ้นี่เป็นอัตราส่วนสภาพคล่อง
ครับ อ่าฮะ
ซึ่งถามว่าเอามาใช้คู่กับไอ้ตัวนี้ได้ยังไง
อ่า
นะครับ ก็คือสมมุติว่า
ถ้าตัวนี้สูง
แบงก์สองแบงก์มี net
4 เท่ากัน
margin 4เท่ากัน
4 เท่ากัน
4เท่ากัน
อ่า
คุณลองนึกดูถ้าใครมี LD ratio สูงสูง 4เรื่องปกติ
ฮะ อ่าฮะ
แต่ถ้าใครมี LD ratio หรือว่าสินเชื่อต่อเงินฝากต่ำๆแสดงว่าเขาปล่อยสินเชื่อไม่เยอะ
เออ
เมื่อเทียบกับเงินฝากปล่อยสินเชื่อไม่เยอะแต่ได้ 4
แสดงมีต้นทุนเงินฝากที่ค้างอยู่
แล้วแต่เขาอาจจะมีสินเชื่อเขาปล่อยสินเชื่อได้ต้นทุนดีปล่อยสินเชื่อได้
อ่าฮะ
rate ดีหรือเงินฝากต้นทุนต่ำ
ครับ อืม
นะครับถ้าเขามี LD ratio ต่ำๆแล้วมีส่วนต่างดอกเบี้ยรับสูง
ฮะ สูง
ก็แสดงว่าแบงค์เนี้ย
ครับ
มีประสิทธิภาพในการบริหารสินทรัพย์ถูกป่ะ
ครับผม
แล้วถ้าแบงค์ไหนมี LD ratio เยอะๆแล้วได้
ฮะ
4%เท่ากัน ก็ถือว่าง่ายคือคุณเร่งปล่อยสินเชื่อเยอะๆเพื่อให้ได้ไอ้ตัวนี้
ฮะ เยอะ
มันก็ไม่ได้มีมันก็จะเป็นความเสี่ยง
ครับผม
เพราะฉะนั้นเวลาดูเนี่ยว่าแบงค์ไหนมี net interest margin เท่ากันอย่าเพิ่งตีความว่า
อ่าฮะ
แบงค์สองแบงค์เนี้ย
ครับ
มีความสามารถเท่ากัน
เท่ากันต้อง
ให้ดูที่ LD ratio
L loan to deposit ratio
ถ้าแบงค์ไหนต่ำกว่า
ครับ
เราได้ดอกเบี้ยหรือส่วนไอ้ตัว net interest margin เนี่ยเท่ากันเนี่ยแบงค์ที่มี
ฮะ
LD ratio ต่ำกว่าจะเก่งกว่า
โอ้
ลึกซึ้งไหม
นี่เพียงแค่ความสามารถในการทำ
ยังไม่จบ ความสามารถในการทำยังไม่จบ
อันนี้คือเพียงแค่ส่วนหนึ่งแล้วกัน
ถ้าใครรู้สึกอินให้มาสมัครนักวิเคราะห์กับกวีได้
นะครับ โอเคเดี๋ยวว่าครั้งหน้าค่อยไปดูว่าความสามารถในการ
มีอะไรอีก
นั้นมี ratio อะไรอื่นๆอีกบ้างนะครับ
ครับผม
แต่ช่วงหน้านะครับมาดูกันว่าสัปดาห์หน้ามีปัจจัยอะไรบ้าง
ครับ
นะครับปัจจัยการเมืองกระทบหรือเปล่านะครับแล้วก็ตัว index ที่ควรจะเป็น
ครับ
นะครับของสัปดาห์หน้าคือเท่าไหร่ไปพบกันช่วงหน้าครับ